ลืมอย่าพลาดนะครับ ต้องมาชมกันที่เวทีลุมพินีคู่นี้ชกเป็นคู่ที่เท่าไหร่ครับคุณครับ
ชกเป็นถ้ามุดในตารางนี่ชกเป็นคู่ที่10ของรายการนะครับ
คู่ที่10นะครับมีการถ่ายทอดด้วยนะครับคู่นี้
ครับ ถ้าเป็นการถ่ายทอดนี่จะชกเป็นคู่ที่2ของการถ่ายทอดทางช่อง5เหรอครับ
ครับ ช่วง4 ทุ่มครับวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดนะครับแฟนมวยใช้บริการของเสี่ยอูได้ขึ้นเลยหน้าจอแล้วครับทั้ง4เบอร์นะครับ ทั้ง4เบอร์นี้ขึ้นได้นะครับโอ้จะภาคขอบสนามครับแล้วเซียนอูก็จะฟันธงหน้าตู้ว่าใครหน้าต่อหน้าหน้าเล่นหรือยังนะครับทีเด็ดฟันธงไปเลยนะครับ ก็เหมือนกับสายด่วนส่วนตัวอาทิตย์ละ500 บาทเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้บริจาคเข้า ในการ ช่วยเหลือประสบภัยผู้ประสบภัยน้ำท่วมวันนี้นะครับได้ 23,000 อาทิตย์เดียวนะครับรวมทั้ง ญาติพี่ๆน้องๆคนละ500 1,000ก็ได้ไป 23,000 ช่วยกันครับเราช่วยกันมีมากก็ช่วยมากมีน้อยเราก็ช่วยน้อย ผมเองเมื่อวันอาทิตย์ทีวีสีก็ได้บริจาคไป10,000 ที่ก่อนนู้นนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ตัวนี้ผมได้เข้าหูมาร่วมหมื่นเหมือนกันก็บริจาคเข้าไปด้วย ครับชกกันอุตลุดดีฮะทั้งคู่นี่เหมือนกันกับรูปร่างก็เหมือนกัน วิธีการชกเห็นไหมครับ เจ้าขุนศึกยังมีตามด้วยเข่าซ้ายแทงเข้าไปทำหน้าไว้ แทงซ้ายเข้าไป รู้สึกวันเฮงทำท่าจะลอยลงไปแล้ว
ครับ
ตรงนี้
ดูครับ
ขุนศึกโอ้โห กระแทกลูกนี้สวยงามเหลือเกินครับ
แต่ว่าได้แผลไปเรียบร้อยครับขุนศึก ใต้ตาด้านซ้ายเหรอครับ
รู้สึกขุนศึกเนี่ย ถ้าเรื่องแตกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ถ้าไม่แตกเนี่ยเป็นเรื่องแปลกเพราะแกชกทุกครั้งเนี่ยแกชกสนุก
ครับ
แล้วแกต้องเดินเข้าแลกส่วนใหญ่ก็คู่ต่อสู้แตกทุกครั้ง
ครับ
นี่ครับเซียนมวยบอลล็อกครับให้เครดิตทางฝ่ายน้ำเงินนะครับคือเจ้าขุนศึกเป็นต่อนะครับ
ยกที่4ต่อเลยครับ
เริ่มสนุกแล้วครับดูนะฮะลูกนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วขุนศึก ไม่ถอยเลยครับ วันเฮงธรรมดาไม่เคยถอยให้ใครครับวันนี้ต้องถอยเลยครับเจ้าขุนศึก ขุนศึกนี่ของใครก่อนเนี่ย
ขุนศึกศิษย์เจ๊ชวนเหรอครับ
สิทธิ์เจ้ชวนก่อน
ครับ
แล้วยังมีขุนศึกชาวไวยคุณขุนศึกนี่เยอะเหลือเกิน
ครับ
เพราะขุนศึกนี่ชื่อมันดัง
ศิษย์เกรียงไกร
ศึกขุนศึกศิษย์เกรียงไกรเจ้าขุนศึก ไล่อะไรไล่ ขุนศอกอะไรมา ไล่วิญญาณหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ละขุนศึกศิษย์เกรียงไกรของคุณเอ
ครับ
หายไปไหนคุณเอเนี่ย
หายไปเลยครับช่วงนี้
หายไปเลยทั้งขุนศึกทั้งคุณเอเนี่ยหายไปเลยคิดถึงคนดีครับนักมวยของแกนี่มีขุนศึกศิษย์เกรียงไกรแล้วก็มีอะไรเกรียงไกร ชกกันดุเดือดเหลือเกิน หายหน้าค่าตาไปหมด แล้วก็มีของขุนศึกเพชรสุภาพันธ์
ครับ
ขุนศึกเหล่านี้เนี่ย ที่ใช้ขุนศึกกันเยอะเหลือเกินเพราะว่าชื่อดี
ครับ
เมื่ออดีต จริงๆขุนศึกเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นของเพชรสุภาพันธ์ของเสียบู ขุนศึกเจ๊ชวนของเจ๊ชวนไม่ใช่ จริงๆขุนศึกเนี่ยของไม้เมืองเดิม
ครับ
ชื่อเดิมไม้เมืองเดิมครับทำให้ขุนศึกเนี่ยโด่งดังมาทุกยุคทุกสมัย ในวงการมวย แลกกันไม่หยุดครับ นี่ครับขุนศึกหน้าเห็นหน้าในวันเฮงครับ วันนี้คงจะไม่เคยได้เฮงแล้วครับ ดูดิครับโดนเข่าโยนลอยเข้าไป ตบด้วยหมัดซ้าย ฟันด้วยศอกขวาเสียหลักลงไปครับเสียหายครับลูกนี้
มาโดนทับอีก
อ้าวกรรมการ แม่จะถามคุณหนึ่งเหรอคุณหนึ่งไม่กล้าตอบเลยฮะ
รูปร่างใกล้เคียงกันนี่ไม่ใช่แต่นักชกนะครับ
ดูดิ
กรรมการด้วยครับ
โอ้สายตาดีเลยกันคุณท็อปนี่ไม่ธรรมดาดูดิ สามคนนี่
ครับ
ดูดิฮะเท่ากันไหมฮะเท่ากันเลยเป๊ะเลยมา
จัดชกได้แหม
ไม่ได้กรรมการได้ใหญ่โอ้โหไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้
ได้ อ๋อไม่ได้ ครับ ล้ำออกมาทางด้านหน้านะครับกรรมการ
อะไรล้ำ พูดดีๆนะเอาพุงเอาพุงตัวพุงไว้
พุง พุงล้ำครับ
คู่นี้ชกกันดูจริงๆนะฮะดูแลกกันไม่มีหยุดวันนี้คู่นี้จะชกกันเป็นครั้งที่3นะครับ
ครับ
วันนี้คู่นี้จะชกเป็นครั้งที่3แฟนมวยต้องติดตามมาชมความมันของคู่นี้และจะมีการถ่ายทอดทางททบช่อง5ในคู่ที่2การถ่ายทอดครับ
ครับ
แฟนมวยที่ใช้บริการเสนอได้ทุกบริการนะครับ 022755892 อีกครั้งครับ 022755892 ไม่ว่าซิกหน้าตู้ SMS ข่าวหูอาทิตย์ละ500 บาทเดือนละ 1,500 ต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ระบบ 1,900 นาทีละ9 บาทครับวันนี้ใช้ครับใช้กับคู่มวยสุดยอดของรายการศึก ลุมพินีบวกราชดำเนิน รวมใจซับน้ำตาผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ช่วยเหลือการบริจาคเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ไม่ว่าทางภาคอีสานครับโอ้โหจมทั้ง20 กว่าภาค 20 กว่าจังหวัดตอนนี้ไปทางภาคใต้แล้วครับช่วยเหลือกันครับ
ครับ
ผมก็คงจะต้อง ถ้า มีการช่วยเหลืออีกจัดมวยที่ไหนขึ้นมาอีกช่วยก็คงจะต้อง เปิดสายด่วน500เนี่ยบริจาคไป
ครับ
นะครับเราบริจาคที่ใดได้ที่ผมจะได้นะฮะผมก็จะบริจาคเข้าไป
ลำบากจริงครับช่วงนี้พอน้ำเริ่ม
ครับ
ลดลง
ครับ
อากาศหนาวเริ่มมาครับ
หนาวแล้วหนาวเลยหนาวมากๆด้วยแล้วทางภาคใต้ทำไงทั้งหนาวด้วยตอนนี้แล้วก็น้ำท่วมด้วยฝนตกด้วยโอ้โห
ครับฝนตกด้วย ครบเลยครับ
ครับผู้ที่ อยู่อย่างสบายๆอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เราต้องช่วยกันบริจาคเพราะว่ากรุงเทพ
ครับ
ต้องยอมรับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยสามารถป้องกันน้ำท่วมปีนี้ได้ดีมากครับ
ครับ
ต้องยอมรับจริงๆนะครับเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยการน้ำท่วมไม่ถึงขนาดนี้ไม่ว่าภาคใต้หรือภาคอีสานกรุงเทพก็เจิงนองแล้วนะครับชานเมืองนี่ไปหมดโอ้โหปีนี้มีการป้องกันที่ดีที่สุดครับไม่ว่ารัฐบาลชุดนี้ห่วงใยแล้วก็ป้องกันเรื่องน้ำท่วมของกรุงเทพด้วยแหมต้องบอกว่า ทำให้กรุงเทพเนี่ยมีโอกาสที่ทำมาหากินทำธุรกิจได้ดีฉะนั้นผู้ที่ ไม่เดือดร้อน
ครับ
ช่วยเหลือกันครับช่วยเหลือกันเข้าบริจาคเข้านะครับ บริจาคเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ลำบาก ตอนนี้ต้องทนทั้งน้ำท่วม นะครับโรคภัยไข้เจ็บ และ อากาศหนาวเหลือเกินครับ2 วันนี้นะครับ แล้วยังภัยที่หนักหนาสาหัสกันทางภาคใต้ฝนตกไม่มีหยุดนะครับต้องช่วยกันนะครับ มันไหมครับ
คู่ขี้ คู่ขี้กันเลยกันครับคู่นี้
คุณเองมันไหมครับ
ครับก็ มันดีครับ
ทำไมก้อกับมันไอ้ก้อไม่มันนะ
<laughs>
มันจริงๆเห็นไหมดูนี่ ถึงจะแพ้ก็เรียกความสนใจแฟนมากแต่วันนี้คุณเองต้องจับตาคู่นี้นะฮะ
ครับ
จะมีการถ่ายทอดคู่ที่
ครับ
2ของททบช่อง 5นะครับ แฟนมวยวันนี้ก็คงจะเข้ามาช่วยกัน ซับน้ำตาผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ทางบ้านก็อย่าลืมครับดูมวยมันๆอย่างนี้แล้วก็ช่วยกันบริจาคเข้ามานะครับช่วยเหลือภัยน้ำท่วม ตอนนี้ไม่ใช่ภาคอีสานอย่างเดียวนะครับทางภาคใต้ด้วยช่วยกันไปครับ พี่น้อง ที่อยู่ที่สูงแล้วก็ไม่เดือดร้อนจากชาวกรุงเทพเนี่ยต้องช่วยกันมากๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้บอกตรงว่า รัฐบาลได้ป้องกันเรื่องของน้ำท่วมได้ดีมากปีนี้กรุงเทพแทบจะไม่สะเทือนนะครับถึงจะไหลบ่าลงมาทางเจ้าพระยาขนาดไหนก็
ครับ
ไม่ท่วมกรุงเทพครับเป็นสิ่งที่เราชาวกรุงเทพต้องดีใจครับแล้วก็ต้องช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกับเรานะครับ 2-1 ครับชกเสร็จ น้ำเงินไปต่อนะครับ นะครับดร.พงศ์ครับที่ขึ้นมานะฮะวันนี้จะบริจาคช่วยน้ำท่วมนี่เห็นบอกแถลงข่าวว่า30 ล้านครับ30 ล้านคุณดร.พงศ์นะครับผู้ที่มีให้กับวงการมวยอย่างเดียวนะครับนี่ครับดร.พงศ์ครับ วันนี้จะบริจาค30 ล้านครับ ไม่ใช่กองทุนนักมวยนะฮะบริจาคช่วยภัยน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
30 ล้านแล้วก็ มากๆน้อยๆพี่ๆน้องๆด้านที่จะดูทีวีช่อง 5 วันนี้ก็ช่วยกันเข้ามา พรเสน่ห์กับนพกิจใครดีกว่ากันครับน่าบอกว่าวันนี้เนี่ยใครดีกว่ากันเนี่ยวิจารณ์เกือบไม่ออกเอาอย่างนี้ว่า พรเสน่ห์เนี่ยมีสิทธิ์จะเช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ด้วยการเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดน็อกคู่ต่อสู้ได้ถ้าน็อกไม่ได้ไปออกตัวหน่อยครับเพราะว่านพกิจนี่ปั้มฟัดและตีความแข็งแกร่งแข็งแรงดีนะครับฉะนั้นเล่นไป2จังหวะครับพรเสน่ห์เล่น3ยกน็อกแน่ล็อกไปรับเต็มน็อกไม่ได้ไปออกกันทุนครับนพกิจเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีได้ทุกท่าไปน่ากลัวครับต่อตัวนะครับเล่นพรเสน่ห์นะครับ ครับอ่ะตอนนี้เอาสรายการคือพระเจ้าพระยาหน่อยครับ
ครับก็มาที่ศึกเพชรเจ้าพระยากันครับในวันพฤหัสที่ 4 พฤศจิกายนนี้ครับที่เวทีมวยราชดำเนินคู่แรกครับบุรีรัมย์น้อยโฮมเคทองจะพบกับพันพยัคฆ์ปอมนชัย
คู่ที่หนึ่ง
ครับคู่ที่ 2ครับอิทธิฤทธิ์เพชรเจ้าพระยาพบกับสิงห์ดำชอพินราช
คู่ที่สอง
ครับคู่ที่ 3ครับพรมงคลเกียรติทัศนีพบกับสถานยุทธเกียรติยงยุทธครับ
เป็นคู่ที่สาม
ครับและคู่ที่ 4 เลิงศักดิ์สิทธินิวัฒน์พบกับบุเรงนองกอล่มสีทอง
เป็นคู่ที่สี่
ครับและคู่ที่ 5ลำน้ำพองเกียรติภักดีจะพบกับมานพน้อยสิทธิ์หมอเสงครับ
เป็นคู่ที่ห้า
ครับคู่ที่ 6 ตะวันลุ่งเอื้อสัมพันธ์พบกับซุปเปอร์น้อยชอพัชรพล
คู่ที่หก
คู่ที่ 7 รุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทพบกับทองปุ๋ยดีนายดี
คู่ที่เจ็ด
และคู่ที่ 8 ครับโอโรโนสอด่านชัยจะพบกับแมกนัมน้องกี่พาหุยุทธครับ
คู่ที่แปด
ครับ
ครับ8คู่นะครับก็
ทีวีสี29 นิ้ว1เครื่องครับ
7คู่
ทีวีสี21 นิ้วครับ
แล้วก็6คู่
ไมโครเวฟครับ
แล้วถูก5คู่เราจะจดชื่อไว้พอวันงานของเราเริ่มเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะเอาบัตร5คู่นี่ไม่ต้องเรียงนะครับ5 คู่ไม่ต้องเรียงถูกปั๊บบัตรใบละ
ครับ
1,000 บาทนะครับอาหารการกินนี่ครบเลยครับเราจะให้20ใบในงานปีนี้นะครับให้กับแฟนมวยที่ฮอตไลน์เข้ามาร่วมสนุกกับ
ครับ
ชมรมผู้สื่อข่าว19รายการมอบรางวัลเกียรติยศทุกๆปีครับเราจัดงานมาแล้ว16 ปีแล้วครับที่เราจัดงานมานะครับมอบรางวัลให้ค่ายมวยยอดเยี่ยมนักมวยยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มอบรางวัลต่างๆให้กับผู้ที่มีเกียรติเข้ามาร่วมรายการทีวีสีปีนี้นี่29 นี้นี่5เครื่องแล้ว
ครับ
นะครับและยัง21 นิ้วนี่เป็น10 เครื่องนะครับก็ไปโคเวฟอีกนะครับเยอะแยะครับปีนี้เยอะจริงๆรางวัลจะมอบให้กับแฟนมวยที่เข้ามาร่วมในงานนะครับเยอะทีเดียวและอาหารการกินไม่ต้องห่วงครับเรารับประกันว่าอาหารโต๊ะจีนนี่โต๊ะจีนจริงๆนะครับต่ำๆโต๊ะตู้นึงนี่เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 2,000 ขึ้นไป 2,000 กว่าด้วย
ครับ
2,600 นะครับเอาจากที่ว่าอาหารที่1 ปีมีครั้งเดียวไหนๆก็มาก็ต้อง ให้มันสบายใจเลยไม่ว่าอาหารตา ดู การมอบรางวัลที่มีทรงเกียรติแล้วก็มีการถ่ายทอดออกไป ข้อสำคัญ รางวัลที่จะมอบกับแฟนมวยที่เข้ามาชมรายการมีทุกคนก็เข้ามาในงานเนี่ยมีกลับบ้านทุกคนมีไม่ว่า300คน500คนเข้ามาในงานนี่กลับบ้านมีรางวัลถือกลับบ้านแน่นอนเราก็ประกันว่าหนึ่งในห้างมรุสุวรรณดีก็จะมีรางวัลมาเป็นร้อยๆซองร้อยๆกล่อง
ครับ
นะครับโรเยนดีก็มีเป็นร้อยๆกล่องสำหรับผมมวยนี้เนี่ยรางวัลนาฬิกาเอ่ยนาฬิกาแบบดิจิตอลต่างๆนี่แล้วทั้งตุ๊กตามวยทั้งหมดเนี่ย300-400 รางวัลละที่เรามีพร้อมหมดแล้วก็ ทีวีด้วยนะครับก็เราจะมอบบัตรนี้ให้20ท่านสำหรับที่ผู้ที่ทายถูกมานะครับ20ท่านนะครับเข้ามาร่วมกันในวันงานนะครับครับอ่ะช่วงนี้ไปชมสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อรายการเซียนอู๋ครับเดี๋ยวช่วงคู่กลับมาฮอตไลน์
ครับ
ชิงทีวีสีเพชรเจ้าพระยาครับ